นายฤกษ์ฤทธิ์ แก้ววิเชียร ศิลปินผู้คร่ำวอดในงานสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์มากว่า 60 ปี สร้างสรรค์ผลงานออกแบบตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์แก่สถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย 2 สมัย และเป็นวิทยากรผู้บรรยายและอาจารย์พิเศษในหลายสถาบัน
จุดที่เรา เสนอขายได้ คือ permanent design อยู่ได้คงทนถาวร อันนั้นก็คือจุดหลัก ที่สำคัญ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็จะคุ้มค่า ใช้ได้สมราคา อยู่ยงคงกระพัน ตราบนานเท่านาน ที่จะเป็นไปได้
นายฤกษ์ฤทธิ์ แก้ววิเชียรจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ พุทธศักราช 2565